ห้ามนอนกล้อง
นอนคืนไหนใจแพ้ปรวนคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสีวิไล อาจลงทางไปไม่อยากเย็น นานคืนไหนใจแพ้ฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลก ดังนกน้อยลอยลงน้อยและลงโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใหญ่
ไปแล้ว เกมแดงอ่ะ
เอ็มแดงมาหรอ ทิ้งทิ้งไหนครับ เนี่ย อันนั้น บุรี นอกบุรีอ่ะ ใส่ไปไว้ท่านวะ ไม่มีอย่างรู้
จงเลย สีสีวิไล
อ่าลงทางไป
ไม่อยากเย็น
อุ้ย ไปแค่ไหน
คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลก ดังนกน้อยลิวลงน้อยและลงโบก พออับโชค ลงกลางทะเลใหญ่
อะไรใจอ่ะ
ตัวเนี้ยไอ้ไฟ เหงา
สวัสดีครับตอนนี้ก็ประมาณตีสี่ครับ เพื่อนๆก็บางคนก็หลับหลับกันไปแล้ว แต่เรายังไม่หลับไม่นอน เรามีกิจกรรมทำตอนกลางคืนครับ ดูครับ ตอนนี้ทุกคนพร้อมหมดแล้ว พร้อมที่ทำกิจกรรมแกล้งพิธีกรอีกคนหนึ่งคือพี่นุกของเราหรือว่าพี่นุกวงเฉย คือ ตามมาครับว่าเราจะแกล้งไง เชิญครับ นกครับนกครับสวัสดีนะครับผมพรุ่งนี้เจอกัน
ไม่ใช่ตัวผมไม่ไม่ได้เป็นอย่างที่ใครเขาแซวกันหรอก เพราะแมนจะตาย อุลตร้าแมนครับ ไม่ให้มันคิด ก็เราเป็นลูกผู้ชายชอบอะไรและอะไรที่มันน่ารัก ตาคนหลายคนชอบมองผมชอบใส่ไรไปสีหาวันผมแอดแมน เรื่องนี้มัน
ทำอะไรกันอยู่นะครับ
คนหน้าตาอย่าง
ไม่เห็นแล้วครับ
มันไม่ใช่ตาผม
ผมผมพูดพูดกับกล้องไอ้สัตว์
นี่ มาม่าครับ เราได้พูดถึงเป็นอาการมาม่า
บางพิธีกรไงวะ
มึงต้องโชว์มือไอ้นก
เยี่ยมมากครับ
ว่า
ฮะ
มึงต้องโชว์มือ
โชว์มือ
เออ
พิธีกร
บรรยากาศยามเช้า เฮ้ย
สดชื่นเหมือนยืนบนไหล่เขา
เดี๋ยวนี้ครับคุณตั้มมา
เจียวมาเจียวชอบ
ทายเมื่อไรกับป้าก็ สามจานย่างหมูย่าง
บอกมีอูดนะฮะเพื่อน
หาบอกเอาจิ้นแดงมาห้องมีใครเอาสักคน
ไอ้นุกบอกเอาอูดมาให้กินอ่ะ
กินนักแสบคอเลย มัน
นี่มันอูด
ดูเราพี่เพื่อนคน
เรา เซบาสเตียน
กินหน่อย
โอ้ย โต๊ะคุยไหม
หยาบคายเฮ้ย
อ๋อครับ ที่นี่เป็นแล้วได้เรื่อง
โต๊ะคุย
กระดูกนี่สามารถเป็นอาวุธได้นะมา
มันต้องลองอีกสักชิ้น
อยากจะบอกว่าเมื่อคืนเป็นการแกล้งกันที่กระจอกครับเอาใหม่นะฮะ
ดังได้ดังรังอ่าว่ายี่ยังกับป้าหรือว่า
แต่คืนไม่ได้รับเลยเพราะไอเนี้ย
เสือ อยู่กับเสือ การอยู่กับเสือต้องทำใจ
เฮ้ยมันแม่ต้องใส่เบียร์นะบ่าล
เอาละเอาละ
พี่คิมเคยอ่ะ
กินกันอีกทีมล้นแนบ
ำไม่คิดว่าเคยกินนะเซียนมันบอกมาใช่ไหม
ถึงว่าเขาต้มใส่แล้วแล้วก็มีใครกินแบบป้อแล้วก็ตีเนี่ย
เจ้าใครโดนน้ำวะ
เฮ้ย
ดังเลยอะไรเนี่ย
ไอ้แดง
ชัวเหลือแดงเฮีย
ง่ายนะแล้วคิมทุกอันเดียวกูดังไปเลยวะ
ฮะคือเราพี่เผือไงใช่ไหม หาทำตามใจอ่ะไม่ได้ทำตามใครฮะ
ครบวงอะไรครบวงอะไร
ไอ้ห่ามานี่กระทายโหบอะไอ้ห่า
คิดไหมวะ
ใส่พริกหน่อย
มันเนี่ย
อันนี้เป็นการเดินทางกลับครับ วันนี้เราเราจะกลับไปสู่มาตภูมิ เราจะมาอีกเมื่อไหร่ครับคุณแม่ พ่อสิ รู้สึกอ่อนเพลียเพลียแรง ดูสมาชิกข้างหลัง แล้วดูคันหน้าครับคันหน้าไหนพ่อ ที่ต้อง มันเป็นเหล่าที่เพิ่มผู้โง่เขลาฮะ
แล้ว
คุณเรืองชัย ครับเราพี่เพิ่ม ก็มาถึงการเดินทางขากลับแล้วนะฮะตอนนี้ เรากำลังจะกลับกันแล้ว ก็กำลังเคลียร์กันอยู่ว่า
กินเหล้าเกมๆไปก่อน
รู้สึกว่าเพลียนิดหน่อย
เพลียนิดหน่อยฮะรู้สึกว่ากำลังเคลียร์กันเรื่องวันที่สิบสี่นะเดี๋ยวเราจะพบกันใหม่วันสงกรานต์สิบสี่แต่ตอนนี้เหล้าอยู่ไหนครับผมต้องเป็นคนเก็บเหล้าครับไม่งั้นหมด
กินหน้ามึง
ไปไกลๆปะ
ท่านใดที่มาที่แม่งัดนะครับอย่าลืมเอาน้ำผสมกลับมาด้วย นี่นะครับ
นั่นคือน้ำของแม่งัดครับสามารถดื่มกินได้รักษาโรคได้ยิ่งกว่าน้ำปลาเชง มันจะดีท็อกในลำไส้ดูครับ
นี่ดีท็อกครับอันนี้ detail มา detail
detail พ่อสิแล้ว สุทัศน์ถามถามความรู้สึกของคนที่ไม่ได้มาบ่อยๆครับสุทัศน์ครับ ทีมนี้เป็นยังไงบ้างฮะ ทีมนี้เป็นยังไงบ้าง นี่ดูบอกนี่บอกบอกกล้องสิ บอกกล้องเฮ้ย
เออเป็นเป็นคนเกาหลีอ่าถามว่าได้ป่ะมา
มีพ่อมึง
ฮันเนสุการะตะ พ่อมึง
อ่ะส่วนบุคคลที่เป็นบุคคลที่ไม่ทำอะไรเลยฮะมีมีความสุขไหมครับมา
คิโยมิคิโยมิ
โยพ่อมาไปไกลๆมา โอ้แต่ละคนไม่มีสาระครับ
ไม่เป็นไรเขาหล่อเขายอมทน
ตามฉันมา
ฉันพ่อ
จาน
แค่คนไม่ไหนนะ โอเคฮะไว้เราไว้เจอกันใหม่รับรองรับรองสนุก
เอา
โอ้ยแซ่บ โอ้ยแซ่บเนี่ย
เอาวันทูที
ชื่อนกแนะนำชื่อเลย
แนะนำชื่อแนะนำชื่อ
แล้วความฝัน ที่เรายังเดินอยู่ และยังคอยเฝ้าดู ให้เรียนรู้และเราจะเข้าใจ
เก้าอี้ไอ้ชัด
หากวันไหน เริ่มด้วยการเดินทาง แล้วมีเธอเคียงข้าง ความอ้างว้างที่จากชั่วนิรันดร์ ตลอดไป
ได้ได้ชาติกระโดดด้วยวะ วิ่งมา ร้อยข้างกาจากกันนั่น จับปะหรอ ฮะ ไอ้โอ้แล้วก็แล้วก็สโลเอาแล้วก็ตัดภาพเดียวแล้ว
ขอเชิญพบกับวงโต๊ะกินกันเลย แล้วกัน ดูหน้าตายโง่
หน้าวงครับผม
หัวหน้าพ่อดิ
เป็นหัวหน้าวงที่เราศิลปิน ผมเอาเอาคุยของผมเป็นประกันเลยว่าไอ้ผมมีสองอันในเรื่องหรอก อ่ะมึงมีคุยสองอันโอ้มันเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วอ้าววันนี้จะมานำเสนอเล่นเพลงอะไรครับคุณอาร์ต
ครับ อ่า วันนี้เพลงพื้นบ้านเลย เพลงวัยรุ่นชนบทเขาเล่นกันเพลงอะไรของพี่ คาราบาว
แอดมั้ง คุณน็อตมาทำอะไรครับ อันนี้เป็นนักร้องรับเชิญของโต๊ะกินแอนด์เฟรนนะฮะ
ใส่ด้วย
คุณปัจจกรวันนี้จะเล่นเพลงอะไรครับ
ก็มาทำกันนิดหน่อยซึ่งกันและกันเลย
เอาที่ของพ่อนะครับเชิญเลย
พี่ชายเพลงอะไร
สาม
สาม
สอง
หนึ่ง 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 หนึ่ง